BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ BearryChannel คลิปนี้เป็นคลิปรวม สิบ เรื่องสั้นแนวหลอนๆ ที่มีเรื่องพีคๆในตอนจบ ซึ่งมันอาจจะหลอนกว่าเดิม หรืออาจจะช็อตฟีลจนกลายเป็นเรื่องฮาๆไปเลยก็ได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากให้กำลังใจแบร์รี่ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ หรือจะคอมเมนต์บอกว่าชอบเรื่องไหนมากที่สุดก็ได้นะคะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ คืนหนึ่งมีเด็กสาวสามคนกำลังจัดปาร์ตี้ชุดนอนและผลัดกันเล่าเรื่องผี มีเด็กสาวคนหนึ่งอ้างว่า เธอได้ยินมาว่าชายชราที่เสียชีวิตไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถูกฝังทั้งเป็นในสุสานไม่ไกลจากที่นี่ เธอเล่าต่อว่าถ้าลองเงี่ยหูฟังให้ดี ก็จะยังคงได้ยินเสียงข่วนที่ฝาโลงศพแว่วมาจากสุสาน เพื่อนอีกสองคนหาว่าเธอโม้ และท้าให้เธอไปที่สุสานคนเดียวในคืนนั้น เธอทนการรบเร้าของเพื่อนไม่ไหวจึงต้องตกลงรับคำท้าโดยมีเงื่อนไขว่าเธอต้องพกลิ่มไม้ไปตอกที่หลุมฝังศพของชายชราด้วย เพื่อเป็นหลักฐานว่าเธอได้ไปที่สุสานจริงๆ เด็กสาวคนนั้นถือลิ่มไม้ออกไปแล้วไม่ได้กลับมาอีก เพื่อนๆต่างก็คิดว่าเธอคงปอดแหกแล้วหนีกลับบ้านไปแล้ว เช้าวันต่อมาเพื่อนอีกสองคนก็ได้พบว่าเด็กสาวคนนั้นนอนสลบอยู่ที่สุสาน ปรากฏว่าเธอเผลอตอกลิ่มไม้ใส่เสื้อนอนตัวยาวของเธอติดไว้กับพื้นดินด้วย และเมื่อเธอลุกขึ้นจึงเหมือนถูกอะไรดึงรั้งไว้ทำให้เธอตกใจสุดขีดจนสลบไป ขณะที่พ่อแม่กับลูกชายวัยหกขวบกำลังนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่ คนเป็นแม่ก็ถามลูกชายขึ้นมาว่า โตขึ้นหนูอยากทำอะไรจ๊ะ เด็กน้อยทำหน้าคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะตอบว่า โตขึ้นผมอยากมีภรรยาห้าคนครับ หนูจะเอามาทำอะไรเยอะแยะจ๊ะตั้งห้าคนแน่ ก็ภรรยาคนแรกผมก็จะให้เขาทำอาหารให้ผมกิน คนที่สองให้ร้องเพลงให้ผมฟัง คนที่สามให้อาบน้ำให้ผม คนที่สี่ก็ให้ไปรับส่งผมที่โรงเรียน ส่วนคนที่ห้าก็จะให้พาหนูเข้านอนใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่ครับ คนที่ห้าผมก็จะให้ช่วยแม่ทำงานบ้านไง โตขึ้นผมก็จะยังนอนกับแม่เหมือนเดิม เด็กน้อยตอบออกมาด้วยความไร้เดียงสา ซึ่งมันทำให้คนเป็นแม่ตื้นตันใจจนน้ำตาคลอ โถ ลูกรักของแม่ แล้วภรรยาทั้งห้าคนของหนูจะให้ไปนอนกับใครละจ๊ะ ก็ให้ทั้งหมดไปนอนกับพ่อไงครับ เมื่อฟังจบคนเป็นพ่อก็ตื้นตันใจจนน้ำตาคลอ โถ ลูกรักของพ่อ ชายคนหนึ่งได้ไปเที่ยวในป่าแล้วเกิดหลงทาง เขาเดินไปเรื่อยๆจนพบกับกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางป่า จึงตัดสินใจเข้าไปพักค้างแรมในนั้นเพราะเริ่มมืดแล้ว ตกดึกเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงแปลกๆนอกกระท่อม เมื่อส่องดูที่หน้าต่างก็ไม่เห็นใคร เขาเลยตะโกนถามออกไปว่า ใครน่ะ ทันใดนั้นก็มีเสียงปรบมือดังขึ้นมาหนึ่งครั้ง เขาคิดว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถพูดได้ เลยถามออกไปว่า คุณเป็นเจ้าของกระท่อมเหรอ ถ้าใช่ให้ปรบมือหนึ่งครั้ง ถ้าไม่ใช่ให้ปรบมือสองครั้ง เสียงปรบมือก็ดังขึ้น คุณเป็นผู้ชายเหรอ คุณเป็นผู้หญิงเหรอ เอ่อ คือคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าครับ คำตอบที่ได้ทำให้เขาเริ่มกลัว แต่ก็ยังคงพยายามถามต่อ คุ- คุณมาที่นี่คนเดียวเหรอ คุณมากันกี่คนให้ปรบมือคนละครั้ง แล้วเสียงปรบมือมากมายก็ดังมาจากทุกทิศรอบบ้าน หลังจากแต่งงานกันมา ยี่สิบ ปี ความรักของสามีภรรยาคู่หนึ่งก็เริ่มจืดจาง และมีเรื่องทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวัน จนสุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจไปพบกับที่ปรึกษาด้านความสัมพันธ์ด้วยกัน หลังจากผ่านไป สามสิบ นาทีที่ฝ่ายภรรยาได้ระบายความคับข้องหมองใจให้ที่ปรึกษาฟัง ไม่ว่าจะเป็นนิสัยเสียของสามี ความรู้สึกเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างเหมือนไม่ได้รับความรักจากสามี และอื่นๆอีกมากมาย ในขณะที่ฝ่ายสามีนั่งปิดปากเงียบฟังอยู่ข้างๆ ทันใดนั้นที่ปรึกษาก็บอกให้ฝ่ายภรรยาลุกขึ้นยืน แล้วเขาก็เดินเข้าไปกอด พร้อมกับจูบฝ่ายภรรยาต่อหน้าสามีที่นั่งมองอยู่ด้วยความงุนงง จากนั้นที่ปรึกษาก็หันไปพูดกับฝ่ายสามีว่า นี่คือสิ่งที่ภรรยาของคุณต้องการอย่างน้อยสามครั้งต่อสัปดาห์ คุณพอจะทำได้ไหมครับ สามีตอบกลับทันทีว่า งั้นผมจะมาส่งภรรยาที่นี่วันจันทร์กับวันพุธ ส่วนวันศุกร์ผมไม่แน่ใจเพราะมีนัดตกปลากับเพื่อนนะครับ หลังจากที่พ่อของฉันกลับมาจากงานสัมมนาที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ท่านก็ซื้อของมาฝากเป็นตุ๊กตานางรำที่กำลังฟ้อนเล็บอย่างสวยงาม อยู่ในกล่องอะคริลิกใส ฉันชอบมากเลยเอาไปตั้งไว้ที่โต๊ะเขียนหนังสือที่ห้องนอน แต่เมื่อถึงตอนเช้าของวันต่อมา เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในห้องแล้ว ฉันก็รีบลุกออกจากเตียง แล้วคว้าตุ๊กตานางรำวิ่งออกมาจากห้องนอนทันที แต่ขณะที่กำลังจะออกจากบ้าน ก็เจอพ่อยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านพอดี อ้าว จะถือตุ๊กตาไปไหนนะลูก หนูจะเอาไปทิ้งค่ะ ทำไมล่ะลูก ตอนแรกก็เห็นยังชอบอยู่เลยนี่ ตุ๊กตาตัวนี้มันทำให้หนูกลัวนะคะ มันก็แค่ตุ๊กตาเองลูก อ่ะ เอามาเอามา เดี๋ยวพ่อเอาไปไว้ที่ห้องพ่อแทนก็ได้ เสียดาย ฉันจำใจส่งกล่องตุ๊กตานั้นให้พ่อไป โดยที่ในใจก็ภาวนาว่า ขออย่าให้คืนนี้มีนางรำมาฟ้อนเล็บให้พ่อดูด้วยก็แล้วกัน ชายชาวอังกฤษผู้มีฐานะค่อนข้างดีคนหนึ่งแอบเล่นชู้กับสาวสวยชาวอิตาลีที่เขาไปเจอในงานเลี้ยงของบริษัท ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปจนกระทั่งเธอตั้งท้อง เขาไม่อยากให้ชีวิตแต่งงานของตนต้องพัง จึงเสนอเงินก้อนใหญ่ให้ โดยมีเงื่อนไขว่าเธอต้องกลับไปอยู่ที่อิตาลี และเมื่อเด็กคลอดออกมาเขาก็จะส่งเงินค่าเลี้ยงดูไปให้ทุกเดือน จนกระทั่งเด็กอายุครบ สิบแปด หญิงสาวไม่พอใจนักแต่สุดท้ายก็ต้องยอมตกลง เขาจึงบอกเงื่อนไขเพิ่มเติมว่าห้ามหญิงสาวติดต่อเขาไม่อีกถ้าเด็กคลอดออกมาเมื่อไรก็ให้ส่งโปสการ์ดโดยเขียนมาแค่คำว่าสปาเกตตี้เผื่อภรรยาของเขามาอ่านเจอ เมื่อได้โปสการ์ดเมื่อไรเขาก็จะเริ่มส่งเงินค่าเลี้ยงดูไปให้เมื่อนั้น ผ่านไปประมาณเก้าเดือนก็มีโปสการ์ดจากอิตาลีส่งมาที่บ้านของเขา แต่เมื่อชายคนนั้นอ่านสิ่งที่เขียนมาเขาก็แทบจะเป็นลม เพราะมันเขียนมาว่า สปาเกตตี้สปาเกตตี้สปาเกตตี้ วันนี้เป็นวันหยุดไอ้แดงกับไอ้บอยเลยนัดสาวไปดูหนัง แต่ขาไปกลับเจอคู่อริซะก่อน ทั้งคู่ไม่อยากมีเรื่องวันนี้เลยพร้อมใจกันนิมนต์หลวงพ่อโกยวัดหน้าตั้ง โกยแนบไปจนถึงซอยตันแห่งหนึ่ง ทางตันวะไอ้แดง เอาไงดีวะ ข้าจะล่อพวกมันไปอีกทาง ส่วนเอ็งก็หนีไปอีกทาง แล้วไปเจอกันที่โรงหนังแล้วกัน จะบ้าเหรอวะ จะไปก็ไปด้วยกัน เอาเถอะนาข้าวิ่งเร็วกว่าเอ็งนะ แต่ถ้าข้าไม่รอด ฝากบอกน้องจอยด้วยว่า พี่รักน้องจอยนะ เออ โอเค ข้าจะบอกน้องจอยว่า พี่รักน้องจอยนะ เออ ขอบใจมากเพื่อน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เอ็งต้องบอกน้องจอยว่าข้ารักเขาสิโว้ย โอเค ข้าจะบอกน้องจอยว่าข้ารักเขา ไม่ใช่โว้ยวะเรื่องมากจังวะ เออ ข้าไม่ฝากแล้ว สู้ตายมันตรงนี้แหละ หลังจากนั้น เออ น้องจอยครับ พี่ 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 แผ่นเสียงสะดุดหรือไงเฮ้ย หญิงชราคนหนึ่งไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่เธอไปประจำ แต่ครั้งนี้เธอได้ตรวจกับหมอหนุ่มที่เป็นหมอคนใหม่ของโรงพยาบาลนั้น หลังจากผ่านไปห้านาที หญิงชราก็วิ่งออกมาจากห้องตรวจด้วยสภาพที่ตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก ขณะที่เธอวิ่งไปตามทางเดินก็มีหมออีกคนช่วยหยุดเธอไว้ แล้วถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงชราจึงเล่าทุกอย่างให้ฟังในขณะที่ปากคอยังสั่นอยู่ เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดหมอคนนั้นก็บอกให้เธอใจเย็น แล้วพาเธอไปพักที่ห้องตรวจของเขา ก่อนที่จะรีบเดินไปหาหมอคนแรกด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจนัก คุณคิดอะไรอยู่น่ะ คุณดวงแก้วเขาอายุตั้งหกสิบห้าแล้วนะ แถมหลังจากคลอดลูกไปสามคนเธอก็ทำหมันแล้ว ทำไมคุณไปโกหกเธอว่าเธอกำลังตั้งท้องล่ะ หมอหนุ่มคนนั้นถามกลับมาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยว่า แล้วเธอยังคงสะอึกอยู่ไหมครับ หลังจากผ่านสัปดาห์ที่หนักหนาที่สุดในชีวิต ผมก็เดินเข้าบ้านมาด้วยความเหนื่อยล้าและหมดอาลัยตายอยาก ผมเดินโซเซไปที่บันไดตรงขึ้นไปที่ห้องนอนที่ชั้นสองของบ้าน เพราะไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร นอกจากการทิ้งตัวนอน แต่ทันทีที่เปิดประตูห้องนอนเข้าไป ผมก็ต้องตกใจเมื่อเห็นภรรยากำลังนอนห่มผ้าอยู่บนเตียง ผมรู้สึกชาว่าไปทั้งตัว หัวใจแทบตกไปที่ตะตุ่ม เหงื่อไหลซึมออกมาทั่วใบหน้าด้วยความหวาดกลัว แต่ที่จริงผมไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหวาดกลัวเรื่องอะไร ระหว่างการที่ได้เห็นศพของภรรยาที่ตายไปแล้วเป็นสัปดาห์กลับมาอยู่บนเตียง หรือการที่ได้รู้ว่ามีใครก็ไม่รู้ขุดศพของเธอขึ้นมา แล้วลอบเข้ามาในบ้านของผมตอนที่ผมไม่อยู่ รวมถึง ใครคนนั้นจะยังคงอยู่ที่บ้านของผมหรือไม่ ห้องของผมมีนักเรียนต่างชาติย้ายมาใหม่ชื่อว่าเดรเวนด้วยนิสัยที่สุภาพและหน้าตาที่หล่อเหลา ไม่นานเขาก็กลายเป็นขวัญใจของสาวๆในโรงเรียน เย็นวันหนึ่งไอ้แจ็คเพื่อนในห้องก็มากระซิบบอกผมว่า เมื่อวานมันเห็นเดรเวนพาสาวเดินไปทางหลังโรงเรียน มันเลยแอบตามไปแล้วก็เห็นเดรเวนกำลังดูดเลือดจากคอของผู้หญิงคนนั้น ผมไม่เชื่อว่าแวมไพร์จะมีจริง แต่ก็ทนการรบเร้าของไอ้แจ็คไม่ไหวเลยต้องตามมันไปพิสูจน์ด้วย เย็นวันนั้นพวกเราก็ไปแอบซุ่มรอดูอยู่ที่หลังโรงเรียน สักพักเดรเวนก็ปรากฏตัวออกมา แต่มาเพียงลำพัง ไหนวะ ไม่เห็นมันพาใครมาดูดเลือดเลย เสียเวลาจริง ข้ากลับละ ทันใดนั้นผมก็ถูกไอ้แจ็คล็อกคอเอาไว้แน่น โทษทีว่าเพื่อน เมื่อวานข้าก็โดนจับได้ ข้าเลยเลือกที่จะเป็นคนจัดหาอาหาร ดีกว่าเป็นอาหารซะเองวะ เมื่อผมเหลือบกลับไปมองทางเดรเวน หมอนั่นก็มายืนอยู่ตรงหน้าของผมแล้ว พร้อมแสยะยิ้มโชว์เขี้ยวอย่างน่าสยดสยอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆ ก็สามารถโดเนทให้แบร์รี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แบร์รี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักน่ารักของเพื่อนๆทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ